ป้าเขาไม่ได้เอาเงาะนี่มาจากสวนของเขาเองค่ะ เขาเอามาจากที่ตลาดค่ะ
ผลไม้จ้า ผลไม้ มังคุดก็มีฝรั่งก็มีส้มก็มีนะจ๊ะ ใหม่ๆสดๆเลยจ้า อุดหนุนป้าหน่อยจ้า จ้า ผลไม้ใหม่ๆสดๆนะจ๊ะ ผลไม้ไหมจ๊ะพี่
อุ๊ยผลไม้เหรอคะ
จ้า ใหม่ๆสดๆเลยนะจ๊ะ
เออเอ้าแล้วป้าขายอยู่แค่นี้เองเหรอคะ
เออใช่จ้า ฉันปลูกเอง
ปลูกเองเลยเหรอไหน อุ้ยป้าคะทำไมมันไม่ค่อยสวยเลยอะคะเนี่ย
อ๋อ อันเนี้ยป้าปลูกเองไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง
ค่ะ อ๋อ นี่ก็เป็นผลไม้ออร์แกนิกสิคะ
เออใช่จ้า
เออเนอะมันอาจจะไม่สวยแต่ว่าปลอดภัยใช่ไหมคะป้า
ปลอดภัยจ้าหวานนะจ๊ะ
แล้วคะขายยังไงคะ
ส้มนี่โลละ200จ้า
แพงอะค่ะ
โอ้ยไม่แพงหรอกจ้า กว่าป้าจะมานั่งขายตรงนี้ได้เนี่ย ป้าต้องนั่งรถนั่งเรือมาตั้งหลายต่อนะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
อ๋อแล้วป้ามาเองคนเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ มาคนเดียว
โอ้แล้วแบก
นั่งรถมาหลายต่อมาก
แล้วลูกหลานล่ะคะลูกหลาน
อุ้ยป้าตัวคนเดียว
อ๋อจริงแล้ว
ป้าไม่ได้มีลูกไม่มีหลาน
อ้าวงี้ก็แปลว่าป้าปลูกผลไม้เก็บผลไม้ดันด้นเอามาขายที่นี่ด้วยตัวเองเพื่อหาเลี้ยงชีพเหรอคะ
ใช่จ้า
โอ้น่าสงสารมากเลยค่ะ งั้นเราต้องอุดหนุนถึงแม้มันจะแพงก็เท่ากับว่าช่วยป้าอ่ะป้างั้นเอาส้มโลนึงเลยค่ะ
เอาได้จ้า
ค่ะใส่ถุงเลยค่ะใส่ถุงเลยค่ะ เอาเดี๋ยวป้าคะ
งั้นเนี่ยไอ้แล้วป้าแถมให้ลูกหนึ่ง
โลคือ แล้วป้ารู้ได้ไงคะว่ามันโลนึงแล้วค่ะ
มาช่วยป้า ใช้แบบน้ำหนักกะเอาอะจ้ะ
กะเอา โอ้ได้ขอบคุณนะคะ200ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
โอเคอ่ะขอให้ขายหมดไวๆขายดีๆนะคะป้าจะได้กลับบ้านเร็วๆไปแล้วนะคะ
เอาขอบใจจ้า จ้า
แม่คะหนูอยากกินเงาะเจ้านั้นนะคะร้านนั้นมันสวยจะตายหนูบอกว่าอยากกินเงาะก็ซื้อร้านนั้นสิคะเดินมาตรงนี้ทำไมคะ
อะไร อยากกินเงาะเดี๋ยวซื้อให้แต่ว่าเดี๋ยวไปซื้อร้านประจำที่แม่ซื้อดีกว่า
ร้านประจำแต่ร้านนั้นมาฟูๆแดงๆน่ากินมากเลยนะ
น่าแม่มีเหตุผลแม่จะไปซื้อร้านเนี้ยตามมานะคะ
เออแม่คะหนูอยากกิน
นี่ไงถึงแล้วค่ะ
ฮะ
อ้าวเจ๊วันนี้มีเงาะกับส้มรับอะไรจ๊ะ
นี่ไงวันนี้เขามีเงาะด้วยหนูกำลังอยากกินนี่ไงนี่ร้านประจำแม่ค่ะ
ร้านประจำแม่
นะ
ทำไมมันเล็กอย่างนี้ล่ะคะ
นี่โหน้องพิมพ์แม่จะบอกให้ร้านใหญ่ๆที่เงาะฟูๆแดงๆเมื่อกี้เนี่ยแม่ว่านะมีแต่ยาฆ่าแมลงปุ๋ยเคมีนี่กินไปอันตรายนี่ของป้านี่เห็นไหมดำๆนี่คือออร์แกนิกล้วนๆเขาบอกว่าเขาปลูกเองนะไม่ใส่ยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยชีวภาพมาก
เดี๋ยว แค่มันคะ
ๆฮะ
หนูว่าถ้าแบบนี้ เรากินแบบใส่ปุ๋ยเคมีดีกว่าไหมคะ
ไม่ได้ค่ะลูกไม่ได้เราต้องกินแบบไม่มีสารเคมีเอาของป้านี่แหละอ่ะป้าคะ
เอาอะไรดีเอาเท่าไหร่จ๊ะ
เอาเงาะโลนึงค่ะโลเท่าไหร่คะ
โลละ150จ้า
เอาอะไรลูก
เดี๋ยวนะคะคะโลที่ผ่านมามันโลละ80เองมันเท่าตัวเลยนะคะ
เดี๋ยวนี่แม่จะบอกให้มันมี story ลูกที่เราต้องมาซื้อแพงกว่าเนี่ยแล้วผลไม้เนี่ยมันเป็นไม่ค่อยสวยใช่ไหมแต่มันออร์แกนิกแล้วอย่างหนึ่งนะแม่สงสารป้าเขาป้าเขาปลูกเองตัวคนเดียวลูกหลานไม่มีมาดูแลเขาต้องปลูกขุดดินพรวนดินตัดเงาะแล้วก็แบกขึ้นรถต่อเรือต่อเดินกว่าจะมาขายตรงเนี้ยแล้วเขาเอาเงินไปดำรงชีวิตอะลูกเราซื้อเนี่ยทำบุญด้วยไม่ได้ซื้อกินอย่างเดียวลูก
ตอรี่ แค่มูลรู้ได้ยังไงคะว่าเรื่องราวของป้าเขาเป็นแบบนี้อะค่ะ
เอ้า ก็ป้าเขาเล่าให้แม่ฟัง
และแคมูลก็เชื่อเขาเนี่ยนะคะ
เอ้าแล้วเขาจะมาหลอกแม่ทำไมโหหนูนี่ก็คิดมากอะโลนึงค่ะหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะจ้าได้หยิบมาเลย
เอาโลนึงใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวแล้วกิโลล่ะคะ
ค่ะ อ๋อป้าคงไม่มีเขาจะกะกะ
อ้าวอย่างนี้เขาอาจจะโกงเราก็ได้นะคะ
ไม่โกงหรอกนิดนิดหน่อยหน่อยลูกนิดนิดหน่อยหน่อย
นิดหน่อยตรงไหน
แถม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 เลยจ้ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะนี่เห็นไหมเงาะออร์แกนิกดีและได้ทำบุญด้วย
ได้ทำบุญ นี่เงาะที่เราอยากกินเหรอเนี่ย ดำปิดปีเฮ้ย โอ้แคมูนอะไรของแคมูนเนี่ยเงาะที่ซื้อมาก็มีแต่ดำๆเน่าๆแล้วก็ไปซื้อของป้าเขาแล้วก็หลงเชื่อจนได้แล้วดูซื้อมาได้กินไหมก็ไม่ได้กินเหมือนซื้อเอามาเททิ้งอ่ะเสียเงินไปฟรีๆตั้ง 150
เงาะไหมจ้าเงาะไหมจ้าเงาะสวยๆจ้าเงาะสวยๆจ้าเงาะสวย
ไม่จ้า เหมือนรู้ใจ ผู้พูดอยู่ ขายเงาะตรงนี้เลยไหนดูสิ เฮ้ย นี่ เงาะมันต้องแบบนี้แดงๆสดๆสวยๆไม่เหมือนของที่แคมูลซื้อหรอกดำๆเน่าๆ
งอไม่จ้าโลละ80นี่จ้ะก็สวยด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดว่าไงนะโลละเท่าไหร่นะ
80ค่ะ
พูดแบบสิ
นี่ไงโลละ80แถมสวยดีด้วยไม่เหมือนของที่แคมูลซื้อตั้งโลละ150แถมยังไม่มีกิโลชั่งด้วยใช้มือคำนวณเอามั่วๆโอ้โห ดีเอาเดี๋ยวแล้วอันนี้คัดได้ไหมจ๊ะ
คัดได้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดนี่เอาขอบคุณค่ะ
เลือกตามสบายเลยค่ะ
โอ้โหนี่ไม่เหมือนที่แคมูลซื้ออ่ะน้องช่วยคัดให้พี่เลยเอาเร็วเลยช่วยหยิบเอาลูกแดงๆนะอุ้ยเดี๋ยวนะคะพี่ถ้าเกิดว่ามันมีดำๆแบบเนี้ยค่ะพี่ทำไงเหรอคะทิ้งเหรอคะ
เมื่อก่อนก็ทิ้งแต่ตอนนี้ไม่ทิ้งเพราะว่ามีคนมารับไปขายต่อค่ะ
เงาะเน่าๆนี่นะใครจะขายต่อซื้อไปก็ขายไม่ได้สิใครจะไปซื้อเงาะเน่าๆมันก็ต้องเลือกที่ดีๆสิ
ไม่รู้เหมือนกันนั่นนะแต่
ใช่ก็จะมีอยู่ป้าอีกคนหนึ่งมารับผลไม้เน่าๆนี่ไปตอนเย็นนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาไปทำอะไรเลือกเลยจ้ะลูกไหนดำๆมันหยิบเอาเก็บใส่ถุงนี้เลยจ้ะ
อุ้ยดูลูกนี้จ้ะลูกนี้จ้ะ <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอจ๊ะนี่ อุ้ยลูกนี้สวยแฮะ อุ้ยอันนี้
อ้าวนี่ที่สั่งไว้
ได้เลือกไว้ให้แล้วจ้านี่ไงจ้า
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไอ้ขอบใจแค่นี้นี่นะ
ใช่ใช่ค่ะแค่นี้แหละ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ใช่ป้าคนนี้ไหมอ่ะที่พี่บอกว่าชอบมารับผลไม้เน่าๆไปอ่ะ
ใช่ป้าคนนี้แหละ
ใช่พี่ป้าคนนั้นเขามาทุกวันเลย
โอ้ยจริงเหรอหนู คนเดี๋ยวนี้ทำไมมันหน้าคุ้นๆกันไปหมดเลยอ่ะเนี่ยป้าเมื่อกี้ก็หน้าคุ้นๆ คุ้นๆเหมือนเพิ่งเจอเมื่อเช้า เดี๋ยวนะ หนูพี่คะคือว่าหนูถือติดมือไปเดี๋ยวมาซื้อต่อนะเก็บไว้ให้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูต้องไปทำภารกิจก่อนค่ะ
โอ้ยได้เงาะมาเพิ่ม
เฮ้ย นั่นมันเงาะที่ป้าเพิ่งได้มาจากร้านแม่ลูกนี่
เงาะน้องพิมพ์หายไปไหนบอกอยากจะกินเงาะแล้วไม่มากินหายไปไหนเนี่ยแม่กินแล้วกัน โอ้โห กินได้ไหมเนี่ย ยับเยินมากมีบางลูกพอจะดีบ้างไหมเนี่ยทำไมมันเยอะอ๋อมีลูกนี่ฮะอะไรอะไรอ้าวไปไหนมานี่แม่ไหนบอกแม่
โอ๊ยขอใช้มือเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วเหงื่อท่วมหน้าเลย
แคมูลคะ
ก็บอกว่าจะกินเงาะแล้วแม่ไม่กินนะเนี่ยฮะ
ยังจะพูดอีกมันกินไม่ได้น่ารู้เลยเนี่ยค่ะแคมูล
เออจริงเนาะ
คะ
อะไรคะใจเย็นๆอ๋อใจเย็นๆใจเย็นๆ
หนูขอถามจริงๆแคมูล ตั้งใจจะไปซื้อเงาะร้านป้าเพื่ออะไรคะ
เอ้าก็แม่บอกหนูไปแล้วไง ว่าป้าเนี่ยเขาปลูกเองทำเองเขาตัวคนเดียวเขาหาเลี้ยงชีพเงาะเขาอาจจะไม่สวยนะแต่ว่ามันออร์แกนิกแล้วเราซื้อป้าเนี่ยเราก็สบายใจเพราะว่าเราก็เท่ากับว่าทำบุญไงให้ช่วยให้ป้าได้มีรายได้อย่างเงี้ยค่ะ
ทำบุญ
อืม
คือป้าเขาลำบากมากเยอะเหรอคะ
ใช่ก็
เนี่ย
ที่เขาเล่าไง
เขาเล่าอะไรแคมูลรู้ได้ไงล่ะคะว่าเขาอันนั้นเป็นความจริงหรือว่าเขาแค่แต่งเรื่องเพื่อที่จะทำให้เขาดูน่าสงสาร
อุ้ย เขาก็จะทำอย่างนั้นทำไมอะคะ
เฮ้ยแคมูลคะหนูเห็นกับลูกกระตาสองตาของหนูเลยค่ะชัดเจ๋วแวว
ฮะ
ป้าเขาไม่ได้เอาเงาะนี่มาจากสวนของเขาเองค่ะ แต่ว่า เขาเอามาจากที่ตลาดค่ะ
เอาอะไรมาพูดอะลูก
หนูเห็นมากับตาสองตาของหนูเลยค่ะ
อ้าวเจ๊มาซื้อผลไม้อีกแล้วเหรอเอาเงาะใช่ไหมวันนี้เอาเงาะใช่ไหมเอาได้
เดี๋ยวจ้ะป้าเดี๋ยวจ้ะ
ฮะ
ป้าบอกว่าเอาผลไม้เนี่ยมาจากไหนปลูกเองเหรอจ๊ะ
ปลูกเองสิจ๊ะ
แล้วป้าไปทำอะไรที่ตลาดเมื่อเย็นนี้
ฮะ ตลาดไหนตลาดไหนป้าไม่รู้ป้านั่งอยู่ตรงเนี้ยทุกวัน
แม่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันอะน้องน้องน้องมานี่เลยนี่ ใช่ไห ป้าคนนี้ที่บอกว่าไปรับผลไม้เธอเน่าๆทุกวันเลย
ใช่ค่ะป้าคนนี้แหละ
ใช่ป้าคนนี้แหละ
โอ๊ยฉันไม่ได้ไปฉันนั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันโอ้ยมืดแล้วเนี่ยฉันจะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวค่ะป้าคะยังกลับไม่ได้นะคะ
ทำไมจะกลับไม่ได้ฉันจะกลับบ้านฉัน
เดี๋ยวก่อนค่ะต้องคุยกันก่อนนะคะ
คุยอะไรก็คุยกับเจ๊จบแล้วไง
ไม่ใช่คุยกับฉันค่ะ
ฮะ เอาแล้วคุยกับใคร
อ่ะคุยกับคุณตำรวจคุณตำรวจค่ะอยู่นี่ค่ะ
นี่ค่ะตำรวจเหรอ
ตำรวจมาจับป้าแล้ว
เร็วตำรวจค่ะมาจับเลยค่ะจับไว้ค่ะจับไว้